ความเชื่อของเราเข้มแข็งได้เพราะพระเจ้าของเราเข้มแข็ง
CGN Thai.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life และผมมหาพร ชูเกียรติวงศ์กุลวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวในพระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่18ข้อที่1ถึง12
2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 18 ข้อ 1 ถึง 12
ต่อมาในปีที่3แห่งรัชกาลโฮเชยาบุตรยาเอลา พระราชาแห่งอิสราเอล เฮเซคียาพระราชโอรสของอาหัส พระราชาแห่งยูดาห์ได้ขึ้นครองราชย์เมื่อทรงเป็นกษัตริย์นั้น พระองค์มีพระชนมายุ 25 พรรษา และทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็ม 29 ปี พระมารดาของพระองค์มีพระนามว่า อาบีบุตรหญิงของเสคาริยา และพระองค์ทรงทำสิ่งที่ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระยาเวห์ตามทุกอย่างที่ดาวิดบรรพบุรุษของพระองค์ทรงกระทำ พระองค์ทรงรื้อปูชนียสถานสูงทิ้งไป ทรงทำลายเสาศักดิ์สิทธิ์ลงเป็นชิ้นๆ ทรงโค่นเสาอาเชราลงเสีย และทรงทุบงูทองสำริดซึ่งโมเสสสร้างขึ้นนั้นเสีย เพราะว่าคนอิสราเอลได้เผาเครื่องหอมให้แก่งูนั้นจนถึงวันเหล่านั้น เขาเรียกงูนั้นว่าเนหุชทาน พระองค์วางพระทัยในพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล เพราะฉะนั้นในบรรดาพระราชาแห่งยูดาห์ต่อจากพระองค์มา หรือในบรรดาผู้อยู่ก่อนพระองค์ ไม่มีผู้ใดเหมือนพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงยึดพระยาเวห์อย่างมั่นคง พระองค์ไม่ทรงหันจากการติดตามพระเจ้าเลย แต่ได้รักษาพระบัญญัติ ซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส และพระยาเวห์สถิตกับพระองค์ พระองค์ทรงประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ทรงกระทำ พระองค์ทรงกบฏต่อพระราชาแห่งอัสซีเรีย และไม่ยอมปรนนิบัติท่าน พระองค์ทรงโจมตีคนฟิลิสเตีย ไกลไปจนถึงเมืองกาซาและชายแดนเมืองนั้น ตั้งแต่ที่ที่มีหอสังเกตการจนถึงเมืองที่มีป้อม ต่อมาในปีที่ 4 แห่งรัชกาลกษัตริย์เฮเซคียา ซึ่งเป็นปีที่ 7 แห่งรัชกาลโฮเชยาบุตรเอลา พระราชาแห่งอิสราเอล เชลมาเนเสอร์พระราชาแห่งอัสซีเรีย ได้ทรงยกขึ้นมารบกับสมาเรีย และล้อมเมืองไว้ และเมื่อสิ้น3 ปีพวกเขาก็ยึดเมืองนั้นได้ ในปีที่ 6 แห่งรัชกาลเฮเซคียา ซึ่งเป็นปีที่ 9 แห่งรัชกาลโฮเชยาพระราชาแห่งอิสราเอล กรุงสมาเรียก็ถูกยึดไป พระราชาแห่งอัสซีเรียได้กวาดต้อนคนอิสราเอลไปยังอัสซีเรีย ไปไว้ที่ฮาลา และข้างแม่น้ำฮาโบแห่งเมืองโกซาน และในเมืองต่างๆของคนมีเดีย เพราะพวกเขาไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของตน แต่ได้ทำผิดต่อพันธสัญญาของพระองค์ คือทำผิดต่อทุกอย่าง ซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์ได้สั่งไว้ และเขาทั้งหลายไม่ฟัง ไม่ทำตาม
ครับหลังจากที่เราเฝ้าเดี่ยวบทที่ 17 เสร็จแล้วเราก็มาดูในบทที่ 18 ต่อกันเลยนะครับตอนนี้เป็นเรื่องราวของกษัตริย์ในอาณาจักรยูดาห์หลังจากที่อิสราเอลแบ่งเป็น2ส่วนอิสราเอลทางตอนเหนือและยูดาห์ทางตอนใต้เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับอาณาจักรอิสราเอลทางตอนเหนือเราได้รู้กันแล้วนะครับว่าในที่สุดแล้วเขาล้มลงในความบาปนะครับแล้วก็ถูกจับไปเป็นเชลยที่อัสซีเรียตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวของกษัตริย์ของอาณาจักรยูดาห์ทางตอนใต้นะครับความเชื่อของกษัตริย์เฮเสคียาเนี่ยได้นำพาอาณาจักรยูดาห์ให้อยู่รอดการยึดพระยาเวไว้ให้มั่นเนี่ยในขณะที่อิสราเอลทางตอนเหนือได้พ่ายแพ้ต่ออัสซีเรียเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเสียเมืองในที่สุดแต่อาณาจักรยูดาห์เนี่ยสามารถต่อสู้กับอัสซีเรียได้และสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นความแตกต่างระหว่างผู้ที่เชื่อฟังกับผู้ที่ไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าเราเห็นการเชื่อฟังของกษัตริย์เฮเสคียาเนี่ยด้วยการที่เขาเนี่ยรื้อแท่นบูชาต่างๆนะของกษัตริย์องค์ก่อนทั้งหมดนะครับเพราะว่าพระองค์เนี่ยวางพระทัยนะครับในพระยาเวห์พี่น้องครับรู้ไหมว่าถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ไปเรื่อยๆเราจะพบว่าในบั้นปลายของกษัตริย์เฮเสคียาเนี่ยเขาก็ล้มลงในความบาปเช่นเดียวกันนะครับแต่มนุษย์ก็ยังเป็นมนุษย์อยู่ดีเรามีวันที่เรามั่นคงในความเชื่อเรามีวันที่เราไม่มั่นคงเราจัดการกับความไม่เชื่อของเราความไม่มั่นคงของเราได้ยังไงพี่น้องครับความเชื่อของเราจะเติบโตและมั่นคงได้อย่างแท้จริงเนี่ยไม่ใช่โดยการพยายามเชื่อแม้มันขัดกับความรู้สึกของเราเราก็พยายามนะพยายามที่จะไว้วางใจพระเจ้านั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้ปรารถนาจากเราการทำแบบนั้นคือเป็นการต่อสู้กับความปรารถนาในใจของเราเท่านั้นเพราะว่าพระเยซูไม่เคยหันหน้าออกจากการเชื่อฟังพระบิดาเพราะเราทั้งหลายจะเห็นว่าการเชื่อฟังนั้นน่ะมันจะนำมาซึ่งเหตุการณ์ดีๆและเหตุการณ์ร้ายๆพระเจ้าก็ยังคู่ควรแก่การไว้วางใจของเราอยู่กษัตริย์เฮเสคียาเนี่ยในตอนแรกเขาเชื่อฟังนะและอาณาจักรยูดาห์ก็เลยรอดพ้นจากอัสซีเรียแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นความเชื่อการเชื่อฟังของพระเยซูเนี่ยคุณและผมสามารถรอดแห่งอำนาจแห่งความบาปและความตายนี่คือสิ่งที่เราเห็นการตอบสนองที่ดีพี่น้องครับต่อพระธรรมตอนนี้คือการขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ทำให้กับเราเพราะการตั้งใจเชื่อฟังของเรานั้นไม่สมบูรณ์วันหนึ่งเราจะขาดความเชื่อแต่เพราะพระเยซูไม่เคยขาดความเชื่อความรอดของพระองค์ที่พระองค์ประทานให้กับเรานั้นยืนยันกับเราว่าพระคุณของพระเจ้านั้นเพียงพอแม้ในวันที่เราขาดความเชื่อมีตัวอย่างหนึ่งพี่น้องครับที่อาจารย์ท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ผมรู้สึกชอบเป็นพิเศษเขาบอกว่าวันหนึ่งถ้าเกิดคุณขับรถไปแล้วรถของคุณเนี่ยเกิดอุบัติเหตุกำลังจะตกเหวและสิ่งเดียวที่เกาะรถของคุณไว้ที่จะไม่ให้ตกเหวก็คือกิ่งไม้กิ่งหนึ่งเราถามว่าการที่คุณเชื่อว่ากิ่งไม้กิ่งนั้นจะรับน้ำหนักของรถของคุณได้และคุณไม่ตกสำคัญหรือเปล่านะจุดนั้นแน่นอนมันไม่ได้สำคัญสิ่งเดียวที่สำคัญคือความแข็งแรงของกิ่งไม้กิ่งนั้นว่าคุณจะเชื่อว่ามันแข็งแรงหรือคุณเชื่อว่ามันไม่แข็งแรงมันก็ขึ้นอยู่กับกิ่งไม้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวคุณการไว้วางใจพระเจ้าก็เช่นกันพระคัมภีร์บอกว่าแม้ความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ดพี่น้องครับก็เพียงพอที่จะเคลื่อนภูเขาเช่นเดียวกันความเชื่อของเราในพระเจ้าเนี่ยบางวันเราเชื่อพระองค์ได้มากบางวันเรารู้สึกเราไม่มั่นใจเราอ่อนแอ เราล้าในการที่จะไว้วางใจรู้สึกว่ามันต้องใช้กำลังมากเหลือเกินพี่น้องครับการดูแลของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับเลเวลของความเชื่อความแข็งแรงของความเชื่อของเราพระเจ้ารู้ว่าเราอ่อนแอแต่สิ่งหนึ่งสิ่งที่จำเป็นมากในการเติบโตในความเชื่อของเราหรือว่าสำแดงออกมาว่าเรามีความเชื่อคือพระเจ้าเรามีเท่านี้นี่คือสุดกำลังของเราที่เราสามารถที่จะให้ได้เราให้กับพระองค์นั้นใจของเราพี่น้องครับเราไม่ได้ถูกอุ้มชูด้วยกำลังความสามารถในการเชื่อแต่ใจของเราถูกอุ้มชูได้ด้วยพระคุณของพระเจ้ายิ่งเราเติบโตในความเชื่อมากเท่าไหร่ผมเชื่อว่าเราก็จะเห็นว่าพระคุณของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่มากพอสำหรับความบกพร่องของเราฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกังวลครับพี่น้องเราดำเนินอยู่ในความมั่นใจว่าพระคุณของพระเจ้าสามารถที่จะโอบอุ้มเราแม้ในวันที่เราขาดความเชื่อเช่นเดียวกันนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่ามิฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะภาคภูมิใจในความเชื่อของเรามากเกินไปทำให้พระเยซูนั้นไม่ได้เป็นผู้ที่เป็นเบอร์หนึ่งในใจของเราแต่กลับกลายเป็นความสามารถในการรักษากฎต่างๆในการดำเนินชีวิตคริสเตียนอาจจะเป็นสิ่งต่างๆที่เราให้ความสำคัญฉันมาโบสถ์ฉันไม่เคยขาดฉันรับใช้ฉันทำสิ่งต่างๆมากมายฉันมั่นใจฉันเชื่อพระเจ้าตลอดเวลาพี่น้องครับผู้เดียวที่คู่ควรกับการที่จะเป็นฮีโร่ในทุกๆเรื่องราวคือพระเยซูคริสต์และพระคุณของพระเจ้าฉะนั้นเนี่ยความไว้วางใจของเราสำคัญครับแต่พระคุณของพระเจ้าสำคัญกว่าเราร่วมใจกันอธิษฐานครับข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความจริงนี้ที่มาถึงชีวิตของเราร่วมกันพระคำของพระองค์ที่เป็นความจริงที่เปิดเผยให้เราเห็นว่าแม้ในวันที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ดีข้าแต่พระเจ้าเราก็ยังต้องการพระองค์และยิ่งในวันที่เราทำไม่ได้ดีข้าแต่พระเจ้าเรายิ่งต้องการพระองค์มากขึ้นอีกฉันไม่ว่าวันของเราจะเป็นแบบไหนข้าแต่พระเจ้าเราต้องการและเรียกร้องการช่วยเหลือเรียกร้องพระคุณของพระองค์ที่จะมาเหนือชีวิตของเราฉันอย่าให้สักวันเลยข้าแต่พระเจ้าเราหลงคิดไปว่าเราสามารถมั่นใจได้ว่าเราจะเข้มแข็งเสมอข้าแต่พระเจ้าแต่เรามั่นใจในสิ่งที่พระองค์เป็นมั่นใจว่าพระคุณของพระองค์นั้นมีมากเพียงพอสำหรับชีวิตของเราเพื่อเราจะโอ้อวดในพระคริสต์และไม้กางเขนของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเราขอฝากสิ่งนี้ที่จะเตือนใจเราหนุนใจให้เราดำเนินชีวิตในความเชื่อมากยิ่งขึ้นและเติบโตในความเข้มแข็งว่าพระเยซูคริสต์นั้นเพียงพอสำหรับชีวิตของเราเราฝากซึ่งกันและกันไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์เพจ Facebook และ YouTube ของ CGN THAI และสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับในช่วงคอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วก็ถ้าท่านเห็นว่าคลิปเหล่านี้เป็นพระพรขอให้ท่านแชร์มีส่วนในการอธิษฐานและการถวายเข้าสู่พันธกิจ CGN ไทยด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN ไทย ขอบคุณครับ